มาเฮเฮมามาแบ่งร้อยมามาแบ่งห้าสิบมามาแบ่งยี่สิบมา มากระตังเหรียญอย่าพึ่งมาเด้อจ้ะ
จะเป่าคาถามหาอะไร แฟนผมมีรักใหม่สิ้นสดใส แสนเศร้า มัวลงชื่ออาจารย์ คิดว่าท่านช่วยเรา ผมก็เลยต้องเศร้า เลยเลิกเป่า คาถา
ป้าไอ้นายเนี่ยมันลูกใครทำไมมันรู้ภาษาสบายเรา
ทำไมฮะ
แม่พระเทศขนาดก็เป็นเด็กหน่อยก็ยังรู้จักมาใส่
เออ
คนใหญ่บางคนก็ยังพักนางเชื้ออยู่ไม่หลับเนาะ
เอาธรรมดาเนาะคนใหญ่วุฒิภาวะเขาสูง
โอ้
อยู่ในช่วงกำลังตัดสินใจ
โอ้ ก็อย่าไปตัดสินใจนานมากหลายก็แล้วกัน
บางคนน่ะนะ
เป็นไง
ไปบางบ่อนดอกเว้ย ใบยี่สิบหมอจะเอามาใส่ในตะกร้า
ครับ
กำคิดอยู่นั่นเด้
เออ
คิดแล้วคิดอีกคิดนานโพดกำยังกระตังเปียกมัดก็ยังว่า
นั่นแล้ว
เหงื่อออกมือนั่นเด้
ครับ
เออ เอ้ยพอย